กุศลธรรมาปยกตาธรรมาสุขายเวทนายสัมมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายสัมมยุตตาธรรมาอาทุกขมสุขายเวทนายสัมมยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมมยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยาธรรมานุปาทินานุปาทานิยธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตกตวิจารธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาปีติสกตาธรรมาสุสกตาธรรมาอุเบกขาสกตาธรรมาทัตตนินาปหาตาปาธรรมาภาวนายปหาตาปาธรรมาเนวทัตตนินาภาวนายปหาตาปหิตุกาธรรมาเนวทัตตนินาภาวนายปหาตาปหิตุกาธรรมาอาจจะคามิโนธรรมาเนวาจจะคามิโนนาปจคามิโน เนขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหกตาธรรมาปมานาธรรมา ปริตารมณธรรมามหกตาธรรมนามาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมาเมญจันตนิยตาธรรมา สัมมัตนิตาธรรมาหิตาธรรมามาคารมณธรรมามาขเหตุกาธรรมามาคาติปติโนธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรมาอุปาทิโนธรรมาทีตารมณธรรมานาคตารมณาปันนาปัญจุปันนารมณธรรมาอาจตารมามิตาธรรมาอาจตมิตาธรรมาอาจตารมณธรรมาทนิตานัสนะสัพปติกาธรรมานิตาสัพปติกาธรรมานิตาสัพปติกาธรรมา สวดพุ่มมาด้วยบัดนะ <coughs> พุ่นไหนบัด เอาเงินล้านเด้อไปเด้อขันยินแล้วบอกเด้อสามปริยาเมนะสันติโมปมาเตมาเทวาวิลาวาวันเมมาปุญโญมาลาภวันมิเตภุติธัมโมโมรายังเวลาอิงสาเวลาตสีวิยุพุทธสามานีมานาบุรสาวะโสมสัมปริจมิเพ่งเพ่งบาบาหรือธัมมนิภมาเตมาเทวาอภิลาบาวันตุเมมาปุญโญมาลาภวันมิเตภุติธัมโมโมรายังเวลาอิงสาเวลาตสี เวลาโยโมราสามานีมานาบุรสาวะโสมสัมปริจมิเพ่งเพ่งบาบาหรือธัมมนิภมาเตมาเทวา วิลาภาวันเมมาปุญโญมาลาภวันติมิเตภุติธัมโมโมรายังเวลาอิงสาเวลาตสี พุทธสามานีมานาบุรสาวะโสมมิเพ่งเพ่งพาพาลือลือ ทีหลังมัจยังกโยปตบิงอภิเสติจุโตเปตวิญญาณโนนันทังวะกลิงกลังยังโยเฮติโยเปยังทังวะกลิงกลังยังโยวะติโตอาเปตวิญญาณทังวะกลิงคารัง ให้เป็นแลนเองได้ไปเด้อเป็นแลนเองไป อ่าเป็นแลนเองล้มเขาล้มกำลังเขานั่นเห็นบ่ จะเฝ้าหลอกกันเด้อ นั่นละมัน
อาจารย์ก็ได้
โอ้ยมันหลอกกันไปเถอะเนาะ ได้แล้วก็ได้
หน่อยหน่อยค่ะค่ะ
อาจจะมาสองสามตัว ได้แล้วเด็กเขียนว่าลม บ่ลวง ธูปเทียนก็ไปพร้อมกันนั่นแหละเบิ่งเอา มาสิบอกก็บอกได้บุญน้ำกันก็บอกมาเด้อเลขเด้อบ่ได้มาคมมาลูกูเด้อนี่บอกเพิ่นเรียนประตูเลขดู คันอยู่นี่จริงนะเอาบุญน้ำกันน่ะเรียนกดลูกกว้างลูกเปียงด้วยนี่ จะได้บอกบุญน้ำกันตัว เออ นี่ไปบุญมาให้ตัวกวดน้ำให้บอกเพิ่นเด้อ เรียนแล้วบัดนี้ นี่นี่มาไปใส่มาใส่ดอกยัน แต่พี่น้องเนาะ เลยบุญไปหาเนาะ มาแรงก็ไปหาอยู่วัดพุ่น ไปเฝ้าฝันโยมไปเด้อ
ไปหาอาจารย์อยู่วัดเด้อ
โอ้ยเขาฟันอาจารย์ เขาฟันบ่ไหว
ทูบเทียวจุดใดทูบทูบโยมทูบจุดที่ใส่ทูบ
เอาไว้รับเบิด
ถูก
จุดที่ตี
ถูกมาจุดเที่ยงไทย
เอาล้มล้มขอล้มขอแล้ว ล้มขอแล้ว เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันตระปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยโอปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานาปัจจโยมรรคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิกตปัจจโย อิมินาปุญญกเมนะอุปตยากุณุตระอาจาริยุปกาลาจมาตาปิตาจจากปิยมมังสุริโยยันทิมาราชากุณวันตานราปิยาพรหมมารามเจนทาจโลกปาลาเทวตาจโมเมตามนุสจามาจตาเวริกาปิจาสเปตตาตุกิวันตุปุญญานิปกตานิเมตุขังกิวิตัมเตนตุกิปังปะเปตโวมนังอิมินาปุญญกเมนะอิมินา อุทิเสนะจักขิปังโสระเพเทวตานุปทานังเชตนังเยตันตนิธัมมายาวานิพานโตมมังนาสันตุสัพพทาเยวยะโตภเวเวอุหิตังติปัญญาสันนิโกมยมาลามนุวังโตเตมพุทธาทีปปโลธัมโมธัมโมนาโทมุตตโมนาโทปเจกพุทโธ จะสังโฆนาโทตโลมังเตสุธัมมานุภาเวนะมาโลกสังลพันตุมา ทุกขปัตตาจริทุกขาปยปัตตาจริสุขาหุนตุสัพเพวิปานเอตาวังนิธรรมนังปุถังสัมปทังปุติเวเทวานุโมตุสัพพิตา ทานังสติเตทังตุปติตังปตาเทวตาตาตุมเห อนุรักขันตุสัพพทุกสัพพโสสัพพะสัพพะนังสัพพะนังยันตุเมนะกันตุสัพพะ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  นะ
คือเลขสามแต่ค่ะ
โอ้
มันจะ
เสียงคือเป็นฟดจังสีเนาะออกกล่องเนาะ
คือศูนย์สาม
อ้าวตัวใด
ส่องไฟดู
ครับช่วงนี้อาจารย์เพิ่นก็อ่านี่แหละครับเป็นพิธี
ส่องไฟดู รูปเด้อโยมตัวนี้บ่เจ็ดศูนย์เจ็ดหกตัวนี้ได้ศูนย์แท้
อ๋อ
เจ็ดหกตามศูนย์เจ็ดสาม
อืมตามอาจารย์เพิ่
อิหยังก็ค่ะ
ศูนย์
นว่า
อาจารย์เอาไหม
อันนี้เจ็ดหกบ่เจ็ดหกกับเจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ
บ่เจ็ดสามกับเจ็ดหกละ
้
เจ็ดสามเจ็ด
อืม
หกสามหรือเจ็ดศูนย์นั่นสินะใส่ศูนย์ลงไป
อ่า
เจ็ดหกสามคือถ้าเจ็ดศูนย์
แม่นแม่นศูนย์
เจ็ด
ตัวนี้
แต่ว่าศูนย์นี่ยืน
ศูนย์
แต่ตัวนี้ก็ศูนย์ที่เขานี่ศูนย์แท้
พื้น เจ็ดศูนย์
อืมศูนย์แท้ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
มีหนึ่งบ่ครับอาจารย์
แต่จะเบิ่งเอาเด้อตัวนี้เด้อแต่ว่าตัวของอาจารย์บาดเจ็ดตัวนี้
โอ้มันเป็นน้อยๆอยู่ในแผ่นเดียวกันน่ะ
ตัวนี้เจ็ด แม่นตัวนี้
เจ็ดอีหยังก็ค่ะ
ตัวนี้มันเจ็ดหรือว่าจะหนึ่งหกหรือว่าจะหนึ่งเจ็ดก็ได้หรือจะเจ็ดหกก็ได้หรือเจ็ดหนึ่งก็ได้
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด
เออหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะครับ
แม่นแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เด้
หก
แต่ว่าตัวนี้เด้
ครับ
ตัวเนี้ยหรือจะเป็น หกหนึ่งหรือจะเป็นหนึ่งหกหรือเจ็ดเจ็ดหกก็ได้ตัวนี้
เออ
แต่ว่าอาจารย์นี่เจ็ดหกศูนย์
เจ็ดหกศูนย์
สามเนี่ยมาลอง
สามเป็นร่อง
อ่าสามลองใส่
สามศูนย์บ่
ครับ เจ็ดหกศูนย์ว่าซั่น
สามลองใส่
ร่องสามศูนย์
ตามเคยมาเลยศูนย์สี่อยู่แล้ว เขา ขีดสองขีดบ่เพิ่นบอกแล้ว แต่ถ้าจะเบิ่งเอาหนึ่งศูนย์ก็ได้แต่ถ้าจะเบิ่งเอาหนึ่งหกก็ได้
เบิ่งเอาชัดๆเด้อ
แต่การันตีเลยเนาะเลขสองตัวเนาะ บ่ บ่เจ็ดหกกับหนึ่งหก บ่ว่าล่างบนเด้อบ่ว่าแต่บ่ฮู้ว่าคิดว่าล่างบนเด้
อ๋อ
เจ็ดหกหนึ่งหก
แต่ตีให้มันพอ
เจ็ดหกหนึ่งหก
เออให้มันพอเลขสองตัวนะ
ร่องร่องสามศูนย์บ่ค่ะ
ลองสามศูนย์
อ่า นั่นละซ้ำนั่นละ
เพราะว่ามันมันมาสำคัญ
ครับ
เลขขีดที่นั่นบ่มีลมมันเอา
เด้อบ่ได้ลบหลู่เด้อมา
เอากดน้ำให้เพิ่น
เอากดน้ำเด้อกดน้ำให้เพิ่นนะ
มาบนหลังนิดหน่อย นี่ เอาพรกดน้ำเจ้า
เอา
บอก
รับปั๊บส่วนเด้อน้ำอยู่บ้านนะ
ครับเป็นภาพจะออกแบบ
ไปใช้เขาหน่อยนะกด
ยังยังยัง
ข่าวก็เป็นจังซั่น
ยังว่า
อะไรมาว่ามันคือบ่เป็น
บางทีคนไทยไปเห็นหน้าเขาบอกดิ
อ๋อ โอ้ย แต่ว่าอาจารย์เลย
เอา
ครับอันนี้ก็ทางบ้านบ้านล่างครับ บ้านล่าง อ่า ที่มี คนผูกคอตาย
ก็ได้ก็ได้สองหกเนาะเจ็ดหกที่ว่าแต่เจ็ดหก
กดน้ำหยาดน้ำ
บทเพิ่นหยาดน้ำหยาดน้ำเอาตัวนั้นละหยาดจำนวนละหยาด
เราไปกระซังมาจะเป็น เออ
กดน้ำ
เออ
เฮ็ดไหม
กดน้ำไปกดน้ำแบบ
น้ำมนต์ละหยาดให้เพิ่นเด้อ
ว่า ว่ายอีนางบาบ่เป็น
เอาบ่แม่
ลืมแล้วจำบ่ได้ สัตว์เนาะ เอา
กดน้ำนะโมสามจบเลยลืมบ่ได้
บ่เป็นบ่จำบ่ได้
เอาโลด
เอารถเอาเที่ยงรถเอาบ่รถไป
เอาบอกเพิ่น
เอา
บอกเพิ่นเอาลงเงาเสากันละ
ลงมาเสาละเอาเที่ยงไหม
บอกเพิ่น อ่าได้รับส่วนบุญส่วนกุศล
เจ้าที่เจ้าทางเจ้าเฮือนเจ้าซ่านเด้อให้มารับเอาบุญ
อืม เอาเลย
อาบน้ำอาบท่าเด้อบัดนี้
อืมส่วน
ให้โชคให้มานเด้อไอ้ที่เจ้าขัน
เอา
อืม
ให้ซุ่มเย็นเด้อให้ได้ไปพุทธไปเกิดได้ทำอยู่นี่ก็ได้เด้อ
เออ
ไปสู่
เอา ขอให้
สวงสวรรค์
ขึ้นสู่สวงสวรรค์ให้พ้นทุกข์พ้นยากเด้อ ก็ให้พ้นทุกข์พ้นยากให้พ้นจากวัฏ ฏะสงสารเนี่ยให้ไปเกิดดีที่ดีๆเด้อถ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปเด้อสาธุสาธุสาธุ
สาธุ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 
สาธุสาธุ
อ่าเอาเด้อ ครับอ่ะอันนี้ก็คือ
โอ้เป็นยังกระเพาะหมู
อ่าเป็นแล้วเนาะ
อ่าไป
อ่าเพิ่นคือสิได้รับส่วนบุญแล้วล่ะ
ปิดประตู
ครับคือ อ่าสำหรับขันน้ำมนต์ว่าหั่นเนาะ ครับสิสรุปตัวเลขให้เบิ่ง
ไม่ใช่ละพ่อ
อ่าที่ ตามอาจารย์เพิ่นว่า ครับมี อ่ามีสิบหก มีหยังเนี่ยล่ะเอา นี่ครับเนาะ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าคือสรุปแล้วขันน้ำมนต์มื้อนี้ที่มาอยู่บ้านร้าง อ่าบ้านร้างผูกคนผูกคอตายนะครับ อ่ามีเจ็ดหกหนึ่งหกสามศูนย์ครับตาม ที่อาจารย์เพิ่นเฮ็ดให้เนาะตัวรองนี่คือสามศูนย์ตัวรอง ครับตัว เก่งๆก็คือเจ็ดหกกับหนึ่งหก เจ็ดหก หนึ่งหก ครับสามศูนย์นี่คือตัวรองเด้อพี่น้องเด้อครับสำหรับตัวเลขที่อยู่บ้านร้าง อ่าจังไดก็แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ กับแคปหน้าจอไป เจ็ดหกหนึ่งหกสามศูนย์ เจ็ดหกหนึ่งหกตัวร่องสามศูนย์ นะครับอ่ะยังไงขอให้ เอฟ ซี จงมีแต่ความอ่าสุขความเจริญเด้อ ครับจังไดก็อ่าให้แคปหน้าจอตัวเลขนะครับ กับเอาตามนั่นเด้อ
อาจารย์ว่า
ครับ สิบหก
ดับไป
เจ็ดหกกับสิบหกเด้อ อ่าเจ็ดหกกับสิบหก ครับสำหรับก็ให้ เอฟ ซี อ่ามีโชคมีลาภหมานกันสำหรับบ้านผูกคอตายเป็นผูกคอตายเด้ออันนี้ก็เสียงมาทางบ้านเฮาเก้าสี่ครับให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ